ขุดหมิวก้าวไกลงานนี้น้องเบียร์ชิดซ้าย รู้เลยคนแบบไหนด้อมส้มก้าวไกลชักจูงได้ง่าย ผลพวงจากการร่ำไห้กลางสภานะคะของสสเจ้าบทบาทสสหมิวแห่งพรรคก้าวไกล ก็ส่งผลให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ต่างขุดวีรกรรมสุดสะเทือนใจออกมาแฉทั้งอาการติดสุรา เมาแล้วก็เต้นสุดเหวี่ยงไม่รักษาภาพพจน์ของการเป็นสส อีกทั้งยังขุดวีรกรรมความแรงที่น้องเบียร์ต้องชิดซ้าย นั่นก็คือวีรกรรมสาวนางหนึ่งเนี่ยที่ออกมาแฉว่าหมิวเนี่ยครั้งหนึ่งเคยแย่งแฟนของสาวนางนี้มาก่อนด้วยค่ะ ผู้ใช้ X รายหนึ่งค่ะที่มีการโพสต์คลิปของหมิวนะคะที่ผ่านการเปิดใจถึงเรื่องของเธอเนี่ยที่ป่วยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังโดยมีการระบุข้อความบอกว่าคนในสังคมป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันงอมแงมแต่นั่นคือปลายเหตุต้นเหตุคือขาดความดูแลเอาใจใส่ความเข้าใจในครอบครัวผลักไสคนคิดต่างเข้าทางนักการเมืองสกปรกเช่นหนึ่งก้าวไกลเติมเต็มด้วยสุราก้าวหน้าค้าประเวณีเสรีละเมิดคนอื่นจนไร้เพื่อน สอง สื่อจอมปั่น จากกรณีเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่เพิ่งผ่านมานะคะ จากกรณีที่สสหมิวสิรินพัฒน์กองตระการสสกทมจากพรรคก้าวไกลได้มีการร่ำไห้กลางสภาที่ประชุมคณะอภิปรายถึงงบประมาณในสัดส่วนของกระทรวงการสาธารณสุขเพื่อขอเพิ่มงบประมาณสำหรับดูแลผู้ป่วยทางโรคจิตเวชโรคซึมเศร้าเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกที่เจ็บปวดของผู้ป่วยเนื่องจากว่าตนเองเนี่ยก็เป็นโรคดังกล่าวด้วยนะคะต่อมาในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้มีการแชร์คลิปดังกล่าวนะคะพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากเลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างแท็กทีมออกมาพูดถึงหมิวนะคะว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงการแสดงจากดาราสาวท่านหนึ่งหรือไม่กระทั่งเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีเพจ Facebook หนึ่งค่ะที่ชื่อว่าพี่จะพาไปเที่ยวชั้น สิบสี่ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะโดยบอกว่าโทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเองอะไรยังไงเจเจเขาป่วยมีรักษาให้ฟรีปะแต่ก็ไม่ไปรักษาเอาแต่เต้นยั่วไปทั่วแล้วมาโวยวายเรียกร้องความสนใจ แฮชแท็กก้าวไกลการละครพร้อมกันนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์รูปภาพของหมิวเนี่ยในขณะที่สาวหมิวเนี่ยกำลังร้องไห้แล้วก็แล้วก็มีคลิปที่สาวหมิวค่ะมีอาการคล้ายกับคนมึนเมาแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ได้มีการเต้นในร้านเหล้าบวกกับงานปาร์ตี้ต่างๆทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยรับไม่ไหวกับพฤติกรรมของสสคนนี้จึงมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากค่ะโดยบอกว่าตกลงเป็นซึมเศร้าหรือว่าหิวเหล้ากันแน่ฮะพร้อมกับโพสต์รูปข้อมือหมิวนะคะที่มีรอยขีดๆแบบนี้ลักษณะเหมือนคล้ายๆกับการใช้คัตเตอร์กรีดแขนตัวเองนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับการที่หมิวเนี่ยได้มีการพูดในสภาบอกว่าหมิวเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เคยมีการทำร้ายร่างกายตัวเองน่ะนะคะทีนี้ทางด้านผู้ใช้ X รายหนึ่งค่ะก็ได้มีการโพสต์คลิปเนี่ยที่หมิวเนี่ยไปเปิดใจผ่านสื่อดังช่องหนึ่งนะคะก็คือทีวีพูถึงเรื่องที่เธอเนี่ยป่วยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังนะคะโดยมีคลิปที่หมิวเนี่ยอยู่ในอาการลักษณะเหมือนคนมึนเมานะคะแล้วก็ บวกกับเหน็บขวดของเอ่อสุราแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่งอะนะคะ โดยผู้ใช้ X ค่ะก็ได้มีการระบุข้อความบอกว่าถูกครับคนในสังคมป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันงอมแงม แต่นั่นคือปลายเหตุ ต้นเหตุคือขาดความดูแลเอาใจใส่ ความเข้าใจในครอบครัว ผลักไสคนคิดต่าง เข้าทางนักการเมืองสกปรก เช่น หนึ่ง ก้าวไกลเติมเต็มด้วยสุราก้าวหน้า ค้าประเวณีเสรี ละเมิดคนอื่นจนไร้เพื่อนสอง สื่อจอมปั่น และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทางเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรค่ะ ก็ได้มีการขุดวีรกรรมของเธอนะคะ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนเนี่ยออกมาตั้งกระทู้แฉค่ะ ว่าสสหมิวเนี่ยเคยแย่งแฟนของคนคนนึงค่ะ ซึ่งเป็นแอร์แขกสายการบินหนึ่งซึ่งผู้ชายก็เป็นถึงนักร้องวงของฉันนะคะ โดยกระทู้ดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ผ่านพันทิปค่ะ โดยมีการระบุข้อความบอกว่า เมื่อฉันจับได้ว่าแฟนที่เป็นนักร้องแอบมีสัมพันธ์คบซ้อนกับดารา หลังจากนั้นค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ได้มีการโฟนอินจากต่างประเทศเลย เข้ามาที่รายการ อี เอฟ เอ็ม on ที วี นะคะ พร้อมกับชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังได้บอกอีกด้วยค่ะ บอกว่ามีเพื่อนของฝ่ายชายเนี่ยได้มีการไลน์มาหาเพื่อนของตน แล้วก็ฝากขอโทษ แล้วก็ยังบอกว่าจริงๆเนี่ยรู้เรื่องความสัมพันธ์กับนักร้องชายดังกล่าวกับสสมิวมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่สามารถพูดได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในสถานะที่เรียกว่าน้ำท่วมปาก เพราะว่าตนเนี่ยก็รู้จักสนิทสนมกับนักร้องฝ่ายชายคนนี้ด้วย จากกรณีดังกล่าวค่ะที่ชาวเน็ตเนี่ยมองว่าหมิวเนี่ยเป็นแบบนี้ เพราะว่าขาดการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ขาดความเข้าใจของคนในครอบครัว ก็ได้ถูกโยงไปถึงเหล่าสมาชิกของด้อมส้มหลายคนนะคะ ที่มีพฤติกรรมหัวรุนแรงแล้วก็ก้าวร้าว อย่างเช่นเคสของนุกจัสตินนะคะ ผู้ต้องหาลี้ภัยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ถูกนายกฤษดาเอเคนนะคะ ผู้ที่หลบหนีคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เช่นกันค่ะ โพสต์ผ่าน Facebook นะคะ บอกว่านุกจัสตินมีพฤติกรรมยืมเงินผู้ที่หลบหนีคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คนอื่นๆ โดยอ้างว่าไม่มีเงินกินข้าว และไม่มีเงินซื้อเครื่องสัก หลอกว่าได้งานประจำทำแล้วนะคะ เดี๋ยวทำงานได้เนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินคืนให้ แต่ความเป็นจริงเนี่ยแค่งานชั่วคราวเท่านั้นค่ะ ทำแค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็พบว่าเงินที่นุกยืมไปเนี่ยมีการเอาไปซื้อใบเขียวนะคะ แล้วก็เสื้อผ้ารองเท้า iPad Apple Watch รุ่นล่าสุดด้วย โดยพบว่ามีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อให้จัสตินยืมเงินเนี่ยมีมากถึง สามพัน ดอลลาร์แคนาดา หรือว่าประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งก็ถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่าบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีปัญหาสุขภาพจิตกับทางครอบครัว แล้วก็ถูกชักจูงให้เข้าไปอยู่ในด้อมส้มได้ง่าย โดยชาวเน็ตค่ะก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีนี้กันอย่างกว้างขวางเลยค่ะ ซึ่งในโพสต์ของนายนุกจัสตินนะคะก็ได้มีการโพสต์ระบายความรู้สึกในครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าสำคัญกว่าคำพูดคือการกระทำกินยาให้ครบใบเขียวให้เบา โดยก่อนหน้านี้ค่ะนายนุกเนี่ยก็เคยมีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะ โดยบอกว่าขอโทษที่ต้องขออนุญาตไปเติมก่อน แล้วก็คงต้องกินยาอีก เพราะว่ายาผมเหลือแค่อันเดียวคือโซนาเคมแพมสองร้อยมิลลิกรัม รอบแรก ยี่สิบ เม็ด รอบสองขอเพิ่มอีก สิบ มันทำอะไรไม่ได้กับยาช่วยนอนเมลาโทนิน ห้า มิลลิกรัม รอบแรก สี่ เม็ด รอบสองขอเพิ่มเป็น สอง ใน สาม เม็ด และอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอ็กซ์ เจ จุกนะคะก็เคยมีการโพสต์ถึงกรณีการป่วยของนายบังเอิญ ถึงนายสุทวีสร้อยคำหรือบังเอิญ แนวร่วมม็อบ สาม นิ้ว ซึ่งก่อเหตุพ่นกำแพงวัดพระแก้ว ระบุว่าอัปเดตเรื่องไอเอิญตัวพ่นสีหอพักที่ขอนแก่นไล่มันออกแล้วนะคะ แต่มันยังคงค้างค่าที่พักอยู่หนึ่งเดือน พอเข้าไปเช็คห้องก็ดูเหมือนปกติ แต่เจอหลายอย่างแล้วรู้สึกตกใจ เจ๊ว่าพวกกีบควรบริจาคเงินให้มัน นอกจากจะเอาไว้จ่ายค่าห้องที่ค้างเขาแล้ว ก็น่าจะเอาไปรักษาตัวมันเองได้ด้วยค่ะ ฝากถึงเวหาและพวกสวะไฟเย็น ก่อนที่พวกเองจะวางแผนยั่วยุให้เอิญไปทำอะไรอีกให้รู้ไว้นะ ว่ามันไม่ได้กินยามาเป็นเดือนแล้วถามมันได้ ถ้ามันเกิดคลุ้มคลั่งคิดทำอะไรขึ้นมา รับผิดชอบมันไหวหรอ ถ้ายังเหลือความเป็นมนุษย์หยุดใช้คนป่วย รีบพามันไปส่งให้ญาติเพื่อเอามันไปรักษาด่วนค่ะ จากนั้นค่ะก็มีชาวเน็ตเนี่ยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะคะ โดยบอกว่าถ้าเป็นคนป่วยเราไม่ด่าเขาแล้วนะ น่าสงสาร แต่เราจะด่าคนอวยคนยุคนที่ปลุกปั่นจนเขาออกมาทำแบบนี้ จนตัวเขาเองก็ต้องเดือดร้อน ส่วนการกระทำที่ผิดทั้งกฎหมายและกระทบจิตใจของคนในสังคมส่วนใหญ่ เขาก็ต้องรับผลกรรมที่เขาทำไป ส่วนคนที่ยุยงที่ปั่นหัวคนป่วยให้กระทำผิดกฎหมายนี่โคตรใจดำ เอาจริงนะเขาน่าสงสาร ไอ้พวกเฮียนั้นใช้คนป่วยเป็นเครื่องมือ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดียังไม่ได้ ดันอยากจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศ จุดร่วมของเราพี่น้องสามนิ้วคือเป็นคนจิตป่วยเหรอ งั้นต้องไปรักษาให้หายก่อนนะ ไม่ใช่จิตป่วยแล้วยังอยากจะมาขับเคลื่อนสังคม สังคมมันจะแย่ลงเพราะคนจิตไม่พร้อม แต่อยากจะมาขับเคลื่อนนี่แหละ พวกเยาวชนและคนที่ชอบให้เรียกตัวเองว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการแสดงให้คนอื่นเห็นตัวตนว่าแน่ เป็นผู้นำมีความคิด เป็นคลั่งประชาธิปไตยเสรี แต่ดูให้ลึกจะเห็นว่าเหมือนจะมีแนวทางเก็บกด ซึมเศร้า ขาดความรักจากสังคมที่ปกติ ด้านหนึ่งก็น่าเห็นใจ อีกด้านหนึ่งก็จุดๆๆค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนนะคะ ที่เราได้นำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกัน ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้ แต่ว่าถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลหรือว่าข่าวสารดีๆนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดติดตามช่องสถาบันทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ